สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AEY Auto Import Channel นะครับ วันนี้กลับมาเจอกับอ้นในวันจันทร์ยามบ่ายแบบนี้ เป็นอะไรไปไม่ได้ครับ กับการรีวิวรถในโครงการ Win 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 กับ AEY Auto Import ครับ วันนี้เรามีเข้ามา 1 คันเอาใจคนที่ชอบรถสไตล์ สปอร์ตซีดานนะครับคำว่าสปอร์ตซีดานคืออะไร นั่นคือรถเก๋งที่นั่ง 4 ที่นั่ง 4 ประตู และมีความลงตัวในเรื่องของความสปอร์ตอยู่ในคันเดียวกันนะครับ หรือบางคนก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของรถพ่อบ้านกันเลยทีเดียวนะฮะ วันนี้เราอยู่กับ Mercedes-Benz นะครับ รุ่น CLS 300D Premium AMG นะครับ คันนี้เป็นรถปี 2018 นะครับ ถือได้ว่าเป็นล็อตแรกนะครับที่ผลิตในเยอรมันทั้งคัน หรือบางคนเรียกว่า CBU นั่นเองก็คือนำเข้ามาจากเยอรมันทั้งคัน และมาจัดจำหน่ายโดย Benz Thailand นะครับเอาละฮะคันนี้วิ่งมาเพียงแค่ 61,000 กิโลเท่านั้นเองสภาพดีมากนะครับ โดยเอกลักษณ์ของโฉมนี้ต้องบอกเลยว่ามีความลงตัวมากๆ อันดับแรกเลยนะครับ ยกเครดิตให้กับเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ เพราะตัวนี้มาด้วยเครื่องยนต์นะครับเทอร์โบนะครับดีเซลนะครับ 2,000 ซีซีนะครับ 245 แรงม้านะครับ และสามารถรีดแรงบิดไม้ได้ถึง 500 นิวตันเมตร0ถึง100 เห็นเครื่องดีเซล 4 สูบแบบนี้นะครับ สามารถทำได้ถึง 6.4 วินาที และที่สำคัญนะครับ top speed จัดไปครับ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โห ได้ยินสเปค เครื่องยนต์แล้วแบบ ถือว่าใครที่ชอบรถสไตล์สปอร์ตนี่ลงตัวมากๆ แต่ไฮไลท์อยู่ที่การออกแบบเครื่องยนต์ของบล็อกนี้นะครับ ส่งผลทำให้การประหยัดน้ำมันนะครับ เชื้อเพลิงนะครับ เป็นดีเซลนะครับ เต็มถังนะครับ ตัวเลขใช้งานจริงบวกลบอยู่แถวๆประมาณ 900 กิโล โอ้โห
ผมบอกได้เลยนะฮะถือว่าตอบโจทย์มากๆกับการใช้งานวันนี้นะครับเอาละฮะเรามาดูกันว่าใน body ตัวนี้นะครับมีเอกลักษณ์อะไรที่โดดเด่นและลงตัวกันบ้างอันดับแรกนะครับดูที่กระจังหน้าเลยนะครับกระจังหน้ามาด้วย Diamond Grille นะครับและโลโก้ Mercedes-Benz ตรงนี้เป็นแบบเรียบแล้วนะครับซึ่งใต้ตรงนี้จะมีการฝังเรดาร์ใช้สำหรับในฟังก์ชัน Cruise Control และก็ตัวเขาเรียกว่า Distronic นะครับก็คือตัวล็อกความเร็วของคันหน้านั่นเองนะครับแล้วก็ป้องกันการชนด้านหน้าจะอยู่ใต้นี้ทั้งหมดเลยนะครับถัดมาครับกันชนหน้านะครับบอกแล้วนะครับรุ่นนี้เป็น AMG ดังนั้นเนี่ยกันชนหน้าก็จะมาด้วยสไตล์ AMG Package นะครับเนี่ยฮะดูนะฮะตัวสปอยเลอร์ด้านล่างนะครับมาพร้อมด้วยกับโครเมียมด้านล่างนะครับลงตัวมากๆนะ ถัดมา มาดูที่ไฟหน้า นะครับไฟหน้าเป็นแบบ Multi Beam LED นะครับทำงานเนี่ยอยู่ 2 ฟังก์ชัน ฟังก์ชันแรกคือปรับสูงต่ำอัตโนมัติ ฟังก์ชันที่ 2 คือเลี้ยวตามถนนอัตโนมัติด้วยนะครับถือว่าล้ำมากๆนะครับเอาละฮะถัดมาในเรื่องของล้อนะครับรถสปอร์ตแบบนี้ก็ต้องมาล้อด้วยล้อ 19 นิ้วนะครับลาย 5 ก้านแบบนี้นะครับและมาด้วยคาลิปเปอร์สีแดงนะครับคาลิปเปอร์เนี่ยสแตมป์ AMG มาด้วยนะครับนี่คือแบบลงตัวมากๆแต่ที่อ้นชอบเลยส่วนตัวเนี่ยปกติแล้วใน Mercedes-Benz เนี่ย ถ้าได้ล้อ 19 นิ้วมันจะแลกมาด้วยความกระด้างนะครับแต่ในคันนี้นะครับเป็น 19 นิ้วที่ให้แก้มยางมาค่อนข้างหนาดังนั้นเนี่ยเวลาใช้งานจริงเนี่ยตรงนี้คือตอบโจทย์คือได้ความนุ่มนวลเพิ่มขึ้นมาด้วยนะ เอาละฮะหลังคา นะครับหลังคาเป็น Electric Sunroof นะครับเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับกุญแจเป็น Keyless Go นะ ถัดมาด้านท้ายนะครับเจ้าของเก่ามีการเพิ่มของแต่งนะครับเป็น ducktail นะครับหรือสปอยเลอร์ด้านหลังตรงนี้เพิ่มแรงกดด้านหลังนะครับตัวนี้เป็นคาร์บอนนะครับแกซื้อเพิ่มขึ้นมานะ และก็ปลายท่อนะครับกันชนท้าย อยู่ในชุดของ AMG Package นะครับมาด้วยปลายชุดแต่งนะไม่ใช่ปลายแท้มันจะเป็นคือในเครื่องดีเซลเนี่ย มันปลายท่อเนี่ยมันจะไม่ได้ออกมาตรงนี้นะครับปลายท่อจะออกมาด้านข้างสองข้างนะครับตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นปลายท่อชุดแต่งนะครับโครเมียมแล้วก็ตรงนี้โครเมียมแล้วก็มี diffuser หลังนะ ส่วนฝาท้ายนะครับการเปิดฝาท้าย นี่ครับจิ้มไปที่ดาวนะ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับแล้วก็สามารถเปิดปิดได้แล้วก็ปิดและล็อกได้นะครับพื้นที่การใช้สอย นี่ฮะอ้นว่าดีมาก ใส่กระเป๋าเดินทางไซส์22 นิ้วนี่สบายสบาย2ลูกเดินทางไกลนี่สบายใครแบบตีกอล์ฟนะคือใช้ได้เลยเนี่ย เนี่ยสว่างมากเลยแล้วก็ยังมี
ช่องเก็บสัมภาระเพิ่มเติมด้านล่างตรงนี้อีกนะ โอ้ถือว่าลงตัวนะ เอาละฮะ เราไปดูภายในกัน ว่าในตัว ประกอบนอกนะครับมีอะไรที่โดดเด่นกันบ้างนะครับเปิดมาอันดับแรกเลยให้ดูกรอบประตูก่อนนะครับกรอบกระจกปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นซีดานทั่วไปก็จะเป็น มีเฟรมตรงนี้แต่ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น frameless ก็คือจะไม่มีเฟรมตรงนี้มาเป็นสไตล์รถสปอร์ตนะครับ แผงประตูมาด้วย dark oak นะครับเป็นไม้นะครับ dark oak นะครับเครื่องเสียง Burmester ตัวท็อปสุดนะครับ แล้วก็ในปุ่มปรับเบาะนะครับเราสามารถเลือก L ตรงนี้เพื่อ control ตัวเบาะด้านข้างได้ด้วยนะครับแล้วก็ปรับเนี่ยมีทั้งรองน่องนะครับปรับ ได้ครบหมดเลยทุกฟังก์ชันอ่ะทีนี้ มาดูภายในนะครับตัวเบาะ นะครับวัสดุนะครับเป็นหนัง นะครับหนังแท้ทั้งคันนะครับค่อนข้างกระชับหลังมากๆต้องบอกเลยนะตรงนี้แล้วก็ยังมี Head Up Display มาด้วยนะครับนี่ฮะ มี Head Up Display มานะครับพวงมาลัยไฮไลท์เลยเป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function นะครับนี่ครับเป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function 3 ก้านท้ายตัดนะครับเป็นทรงสปอร์ตแล้วก็ Paddle Shift เนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับเกียร์อยู่ที่คอพวงมาลัยแล้วนะครับตรงนี้เปิดเข้ามา ผมว่าหล่อแล้วก็ลงตัวถ้าเกิดแบบ เน้นใช้งานเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้นะครับเป็น dark oak ทั้งหมดเลยเป็นลายไม้ dark oak แบบนี้ก็ข้อดีก็คือ มันดูแลรักษาง่ายมันไม่เหมือนพวก piano black ถ้า piano black เนี่ยรอยขนแมวมันจะค่อนข้างเยอะนะครับแบบนี้ลงตัวแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ดูล้ำมากเลยก็คือช่องแอร์นะครับเป็นรูปเหมือนกับเป็น turbine เนาะเหมือนกับ ตัว turbine ของเครื่องบินนะครับตรงนี้ก็ถือว่าดีแล้วก็ในหน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยยาวนะครับแต่แบ่ง ออกเป็น2ฟังก์ชันด้วยกันก็คือเป็นหน้าจอตัว mileage ตรงนี้กับหน้าจอในส่วนของการควบคุมตรงนี้นะครับแล้วการควบคุมเนี่ยก็จะใช้ปุ่มตรงนี้ในการควบคุมนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็น touch pad นะครับก็คือใช้มือ control ได้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น manual นะครับปรับเปลี่ยนสี ambient light ได้นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะวางแก้วน้ำวางกุญแจนะครับแล้วก็วางโทรศัพท์เพิ่มได้ในตรงนี้นะ เอาละฮะนี่คือความลงตัวทั้งหมดเลขไมล์ครับ
487 กิโลนะครับ แล้วก็สำคัญเลยคือในตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อนะครับ Apple CarPlay และก็เชื่อมต่อตัว Android Auto ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับยังไงก็ดูรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะทีนี้เราไปดูที่นั่งด้านหลัง รายละเอียดที่นั่งด้านหลัง มีอะไรที่เพิ่มเติมกันเข้ามาบ้าง ต้องบอกเลยนะ คือก้าวเข้ามาเนี่ยคือเข้าออกสบาย ถึงแม้ตัวรถเนี่ยมันจะเป็นสไตล์ออกเป็นแนวแฮชแบ็กเป็น Sportback เนาะแบบโค้งๆด้านหลังนะครับ แต่ว่าด้วยการออกแบบเนี่ยอ้นสูง 171 มันก็ยังเหลือๆนะเนี่ยครับยังเหลือๆพื้นที่แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็เพิ่มอำนวยความสะดวกนะครับ มี 12 โวลต์ แล้วก็มีตัว 5 โวลต์นะครับ เป็น USB นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ช่องแอร์2ช่อง แล้วก็มีเท้าแขนตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงนี้เท้าแขนเนี่ยยังมีที่วางแก้วนะครับ เพิ่มให้อีก 2 อัน นอกจากนั้นก็ยังมีข้างประตู ก็สามารถใส่ขวดน้ำใส่อะไรเพิ่มเติมได้คราวนี้ อีกอันหนึ่งที่อยากจะให้ดูเนี่ย คือใน CLS ของโฉมเนี่ยเขามีการออกแบบเบาะหลังเนี่ยให้มีความรู้สึกเหมือนกับเรา feeling เดียวกันกับคนขับด้านหน้า สังเกตตัวเบาะไหมเนี่ยครับมันจะไม่ได้เป็นแบนๆนะครับ มันจะล่องลงไปแบบนี้ทำให้เกิดความกระชับนะครับ ตอนที่เวลาเรานั่งนะครับ แล้วก็แม้กระทั่งตัวเบาะหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้จะค่อนข้างรู้สึกแบบ มันไม่ตึงนะครับ มันไม่แบบ center เกินไปนะครับ ตรงนี้ เอาละฮะนี่คือรายละเอียดของเจ้า CLS 300D นะครับ เอาละเราไปดูเพิ่มเติมในรายละเอียดของคันนี้ว่ามีอะไร เพิ่มเติมกันบ้าง สวยจริงๆเลยนะครับ ย้ำนะครับ คันนี้นะครับเป็นรุ่น CLS 300D รุ่น Premium AMG ย้ำนะครับเป็นตัวประกอบนอก CBU ทั้งคันนะครับ ประกอบจากเยอรมันทั้งคันนะ คันนี้รถปี 2018 นะครับ สนนราคาเพียง 2,790,000 บาทนะครับ และเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับ ผ่อนนะครับตกงวดละ 52,126 บาท 72 งวด แต่ถ้าใครจะยืดไปถึง 84 งวดก็สามารถทำได้ด้วยนะครับ คันนี้นะครับ ขอกระซิบนิดนึง คันนี้จริงๆแล้วสามารถจัดได้ถึง 3 ล้านเลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครเครดิตสวยๆนะครับ โทรเข้ามาปรึกษานะครับ กับที่ปรึกษาทางการขายของเรานะฮะ กับเบอร์นะ
02-587-4666 และเบอร์ 086-668-1999 นะครับฮอตไลน์กัน 2 เบอร์นี้นะครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ add ไลน์นะครับมา ขอรูปเพิ่มเติมนะครับ @AEY Auto ครับเอาละฮะชมกันด้านท้ายแล้วขออนุญาตทักทายแฟนเพจกันนิดนึงนะครับมีใครเข้ามากันบ้างนะฮะสวัสดีครับคุณชนพรนะฮะสวัสดีครับคุณสงกรานต์นะครับสวัสดีครับคุณเพียคุกนะฮะรถสวยๆนะฮะสวัสดีครับคุณเอไทม์สวัสดีครับคุณวันเดอร์นะฮะสวัสดีครับคุณไก่ฟ้านะครับจากสิงห์บุรีนะครับสวัสดีครับคุณสุเนศนะครับ สวัสดีครับคุณเป็นตินะครับสวัสดีครับคุณกิตสดานะครับสวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะตัวนี้มัน การออกแบบมันน่ะยังอยู่เขาเรียกว่ายังอยู่ในยุคยังอยู่ในสมัยของเขาอยู่นะครับ เอาละฮะช่วงท้ายฝากกันอีกหนึ่งงานที่จะมาถึงนะครับกับงาน มินิมอเตอร์โชว์นะฮะจาก AEY Auto Import เราจะยกกองทัพรถนำเข้านะครับไปที่จังหวัดระยองเซ็นทรัลระยองในวันที่ 29 นะครับงานนะครับที่จังหวัดระยองเนี่ยจะอยู่ที่วันที่ 29 ถึงวันที่ 4 นะครับ 29 มกรานี้ถึง 4 กุมภา ที่จะถึงนี้นะครับใครที่อยู่ในโซนภาคตะวันออกไม่ว่าจะชลบุรีระยองจันทร์ตราดนะครับสระแก้วนะครับก็แวะกันไปเยี่ยมเยียนไปชมรถหรูกันได้รถที่จะนำไปนะครับมีทั้ง Alphard และ Vellfire โฉมใหม่ใน body 40 นะครับมีทั้ง Toyota Land Cruiser นะครับมี Corvette นะครับ Stingray ตัว Convertible เปิดหลังคาไฟฟ้าด้วยแล้วก็ Ford Mustang 2.3 นะครับ L High Performance นะครับกับโปรโมชั่นดีๆด้วยนะครับเอาละฮะวันนี้อ้นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะฮะแล้วเดี๋ยว เจอกันครั้งหน้ากับการอัปเดตรถในโครงการ Win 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 กับ AEY Auto Import ครับวันนี้กล่าวคำว่าบ๊ายบาย Clean, clean.